นี่คุณหาร้านเติมเพชรอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ร้านเติมเกมออนไลน์คุณภาพจากประเทศไทย มีผู้ติดตามอันดับต้นๆของประเทศ แล้วก็ร้านเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมามากกว่า 5 ปีแล้ว เติมถูก เติมดี เติมง่าย เติมไวที่ OverTopup ร้านเติมเพชรคุณภาพ เกม ODIN valhallarising ก็มีโปรโมชั่นนะครับ เติมถูกกว่าในเกมเยอะแยะมากมายนะครับ มีหลายโปรให้เลือก สแกน QR code ตาม description ได้เลยนะ มันไม่มีหลักฐาน
โอ้ยบ่มีหลักฐานพูดว่า
digital footprint
มันต้องมีหลักฐาน
ดึงค่อยเอาดึงค่อยเอาแหมตีก็บ่ตายเว้ย
ถ้ามีหลักฐานนะถึงจะยอมรับนี่มันไม่มีไง
มีเดี๋ยวเขาจะไปกอ stream แล้วไปแปะไว้หน้าบ้านเจ้า
ไปกอ
<laughs>
อันนี้ลงแล้วเหรอ
ยังเจ้ารอนี่แหละมาหาเงินอยู่หาเพชรน่าจะได้สัก3-4
หาเงิน
แสนอยู่วันนี้นะ
<laughs>
นึงเราเล่นอวตารม่วงกันหมดนะครับปะลุยเลย กี่คิวสรุปแอดวี
ผมตั้งไว้10 คิว10 นาทีอะครับ พอไหม 10 คิว
10 คิว 10นาที
หรือว่าน้อยไป
ได้ ผมว่ากำลังดีละเรา3คนเองไง
ใช่ เพราะ30 คิว แล้วมันก็ข้ามไป30หรือ30นี้น่าจะอ้วกแตกแล้ว
10คิว10นาทีกำลังสวย
ใช่ครับ เราก็แค่เล่นเชิงไง เออ
มาเฮ้ยฝั่งเราวันนี้มีตัวตึงมาช่วย
ไหนไหนเรามีกี่คนละ
นี่เรามีคนนี้มาช่วย ผมโดนตำรวจซื้อแล้วเนี่ยคนที่ตำรวจซื้อเนี่ยอันนี้ฝั่งเรานะคนที่เขาตีกันไม่ตายอ่ะ
โอเค
อย่างนี้ได้10คิว
หนอน
โอเค โอเค ดีมาก ดีมาก อันนี้ก็เริ่มได้เลยดิ
เริ่มเลยครับเริ่มเลยกดเริ่มเลย
ไป และนี่คือโหมดอะไร
โอ้เลยเหรอ
อารีนาครับผม
arena ไป เริ่มนู่นเขาเกิดตรงนู้นนะครับทุกคน
อยาก อยาก
ไม่บอก
เปิด formation
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ๊ะ
วิ่งไวเฮ้ยพยายามอยู่ในวงผมไว้นะพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดะอย่าเพิ่งเดะ
พยายามอยู่ในวงผมไว้พี่ตีเร็วเหมือนตัว
เขาน่าจะล็อกผมแบบ
ไปเลย
ทอง
ฝั่งนี้ก็ล็อก
เปิดเลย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 
เฮ้ยเขาสามหรือสี่อ่ะ
สามครับสาม
สามสามสามครับ
โอเคครับ
วิ่งมาแล้ว
โอ้ยกระโจนทะยานเข้ามา
ผมแต่งตัวเป็นชาวบ้านธรรมดา
เฮ้ย
ชาวบ้านธรรมดา
ชาวบ้านตบแรงจัด
สวยครับสวย
<laughs> ชาวบ้านจะเอาแป้งวะ
ผมตีอยู่
ผมไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาว่ะ เดี๋ยวเอาก่อนเลยหัวกงหัวกิวอ่ะ
ตันพี่วีไปแล้วตันพี่วีไปแล้วสตันไปสตันไป
เฮ้ยแป้งมันจะตายนะ
ไม่ต้องหนีดิ โอ้โห บอกชิปดอนไม่ได้ เดี๋ยวเอามาตะให้
กูว่าจะตายเชี่ยกูโดนเชี่ยอะไรเนี่ย
ไปไหนพี่บี
โอ้ชิปดอน
อุ้ยอุ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ
เปิดฮิวเปิดฮิวครับไม่ต้องวิ่งไล่อย่างนี้ผมเปิดฮิวไว้นะผมเปิดฮิวนะทุกคน
เฮ้ย ไปแล้วหนึ่ง
วิ่งใกล้ๆผมไว้
ต่อพี่ต่อ
ว่า 10 คิวน่าจะเร็วมากเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
เปิดฮิวอยู่เปิดฮิวตันพี่ชิปตันพี่ชิปตันพี่ชิปใส่พี่ชิปใส่พี่ชิปเลย
ดึงเหรอครับ
ผมจุ๊บผมจุ๊บผมจุ๊บ
อยู่
เอาหายโอ้พี่แป้งหายตัวต่อหน้าเลย
พี่รออยู่
เฮ้ย
หายไปต่อหน้าเลย
จุ๊บจุ๊บ
ออกได้ครับ ออกได้ครับออกไม่ได้แล้วครับ
อะไร เฮ้ย
ไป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 
เอ้าพี่นันนี่หว่า
โอ้ ย
เอ้า เจ้าไปอยู่ฝั่งนั้นบ่
ก่อนไหมกรุ๊ปก่อนไหมเราแตกกรุ๊ปกันแล้วนะ
ใช่
เฮ้ย พี่ปุ๊ก
ผมเดินดึง
ผมดึงนักล้านผมดึงนักล้าน
พี่นันจริงๆทีมเราคิวเราด้วย
ตัวนี้ก่อนตัวนี้หมดเร็ว
พี่ทัชชี่
แล้วไอ้เหี้ยผมเดินดึงมาแล้ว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 ตีโอเคเราต้องโถมตัวเอาตัว damage เข้าก่อนหรือว่าเราเอา
ตันเอ็นบีครับตันเอ็นบี
ได้ครับ ออกได้ครับออกไปได้แล้วครับ
อ๋อเนี่ยเฮ้ยพี่นันนี่ว่า
เดี๋ยวเอาก่อนเลยเนี่ยลองกงลองกิวอะไรเนี่ยปลดได้แล้วเนี่ยลองกงลองกิวเนี่ย เดี๋ยวจะปฏิวัติเองกิวเนี้ย
งอคิวไม่ทำอะไรเลยไม่ส่งมาหนอคิว
แตกกรุ๊ปกันแล้วนะ
บริจาคหัวกงหัวกิวเนี่ยเดี๋ยวเตะออกหมด
เฮ้ยนี่ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้หลุดเร็ว
พี่ทัชชี่
แล้วไอ้เหี้ยผมเดินดึงมาแล้ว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 ตีโอเค ลุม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  เดี๋ยวผมวิ่งเชิงก่อนผมวิ่งเชิงก่อนผมโดนนะ
ฟรีเหรอยิงฟรีเหรอ
มันเห็นวะ
กลับมาแล้ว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 
เรา
วิ่งไวเปิดวิ่งไว
เราต้องไป
พี่วิ่งทันพี่วิ่งทันแน่นอน
ต้องไปเก็บคิวกับคนที่ตาย ตายง่าย
ผมวิ่งจุ๊กอยู่ผมวิ่งจุ๊กอยู่
ไอ้พัดมาพี่วีหน่อยลูก
เอาหมอก่อนเลยตัวบางเอวบางร่างน้อย เอาดิฝั่งนู้นเขาตุ๋ยตัวบางเราก็ต้องเอาตัวบางเขาวะ
พวกเราแอบ
แล้วรอสวนเรารอสวนเรารอสวน
ดึงทำมินกลับมาทั้งคู่มา กลับมา
พี่ผมช่วยแล้ว
ไอ้ลูกทีมเราอยู่ไหนวะ
โอ้พี่ทีมมารับแทน
หมอเหมือ หมอเหมือ โหไม่ได้ใส่ skill พุ่งว่ะเสียดาย
ไปแล้วครับไปแล้วพี่โดดพี่โดด
พี่ปุ๊กค่อยไปไหนดูดิ
เดี๋ยวเปลี่ยน skill พุ่งก่อน เอา skill โล่ออกแล้วก็ บ๊อบอย่าร้องสิลูก บ๊อบหนูอย่าร้องลูก ใส่ skill พุ่งมาเก็บหมอก็เลย เก็บหมอก็เลยโอ้โห
หมอไก่
ดึงหมอกลับมาเนี่ยกินหมอก็เลยหิวหมอว่ะ เอามาตรงเอามาตะไปมาเดมา 3-1
พี่วี
โอ้โห
ใครวะเนี่ยไล่กูอยู่
stream ขอหน่วงนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหผมโดนหนักผมโดนหนักบึ๊บ จะตุยอย่าวิ่งหนีก่อน รอยยาเพิ่มรอยยาเพิ่มเอาละเอาละจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมต้องดึงทามิน แล้วก็ขอให้เลือดเพิ่มใช้มังกรบินหนีโดก้อนมา ศึกครั้งนี้ มันช่างยิ่งใหญ่หลวงยิ่งนัก มาดิมาดิชิคเก้นวียิงให้ผมอยู่นะตรงนู้นผมสู้ได้ครับอย่างนี้เพราะว่าเลือดผมได้ regen นะแบบนี้ แต่ไม่ไหวกูค้าผนึกมาเลย <laughs> ไม่ไหวกูเปิดผนึกเลยนะ มาดิ ดึงทมิน ดึงทมินหน่อยเว้ย เฮ้ยผมโดน2-1แล้วกิวว่าไง ชิปดอนโอ้ยชิปดอนมาลากให้เปิดอมตะ โอ้ยอมตะถ้าล้มแล้วมันโดนขัด skill เหรอโหตายเลย โอ้ โอ้ ถ้าล้มแล้วเกิดถ้าเกิดว่าเราล้มเนี่ย skill มันจะโดน cancel ทันทีนะ โคตรเสียเลย นี่ห้องสตรีมเมอร์ล้วนๆเลยครับมีแต่คนดงคนดังเดี๋ยวเอาหัวกิวแล้วก่อนเลย หัวกิวเราเนี่ยยังไง บริจาคกิวไม่บริจงไม่บริจาคเอาก่อนเลย ดึงทมินมาไป ลงมาโอ้เดี๋ยวพี่แป้งออกก็ wind walk อีกนะ นี่ไงตบด้วยโล่ไงแล้วเราตบได้ลงด้วยโล่ไงมา เราเป็นชาวบ้านธรรมดาครับชาวบ้านไวกิ้งธรรมดานะ ชาวคาติกัดธรรมดาครับ ผมไม่ใช่ชาวคาติกัดนะ เป็นไงชาวคาติกัดสวยดิชิคเก้นวียิงดิโอ้ชิคเก้นวีไม่ยอมยิงอีกแล้วแม่ เอาดิเอาดิเอาป่องแป้งก่อนเลยเนี่ยหัวกิวเราไม่บริจงไม่บริจาคไงไม่บริจงไม่บริจาคไงเอาก่อนเลย โหแล้วผม1-1กับคนนี้ละเขาสู้ไม่ได้นะตัวเขา เติมเยอะเกินไปครับเขาเทพทูกันไป ผมช่วยชิคเก้นวีก่อนครับ ชิคเก้นวีไม่ไหวนะชิคเก้นวีไม่ไหว ผมตุ๋ยหลังคนนี้ ช่วยชิคเก้นวีก่อน เอาแล้ว โอ้ยโอ้ยมองเห็นมองเห็น อมตะอมตะ อมตะให้ เอาก่อนเลยป่องแป้ง เอาป่องแป้งก่อนเลย ล้มล้ม มุมกล้องมันงงๆนะเกมนี้ โอ้โหเขาทีมมัวไปแต่ไปลุ้มหมอครับผมโดนคนเดียว แล้วผมหนีก่อนสวยเดี๋ยวทีมกลับมาช่วยครับ ชึบ ชึบ กดยาแคสเลยเปิดทิวเอาละสวยดึงทมินกลับมาป่องแป้งตายแน่ครับช็อตนี้ โอ้โหป่องแป้งหายป่องแป้งวินวอล์กไปอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมรู้สึก โอ้โหแล้วผมแลกกับเมอร์ซูอีกสู้ไม่ได้นะโอ้ยแต่ชิคเก้นวีเขายิงช่วยอยู่นะ ได้ แล้วตำรวจน้ำ เอาดิสวย สวยดิสวยดิตายดิอย่างเงี้ยดึงทำมินเรียบร้อยไส้ตรงไส้แตกไปเรียบร้อยโหผมไม่ได้คิวเลยวะได้ตัวเดียว
ทำไมเขาสี่อ่ะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมันสี่อ่ะเฮ้ย
แล้วอมตะให้เพื่อนครับ skill 70 ล้าน เสียงเขาพากในไลฟ์นะ เสียงเขาพากในไลฟ์กันอย่างลั่นเลย นี่ครับ ความสนุกของเกมที่แบบพัฒนาโดย Unreal Engine นะภาพเพิ่มอะไรมัน smooth ระบบอะไรต่อสู้เนี่ยมัน smooth
เริ่มไม่หนุกได้ตัวเด็กแบบนี้
โอ้ยชิคเก้นวีโอ้โหชิคเก้นวีอยู่กลางวงไฟแบบนั้น เรียบร้อยดิเอาพักก่อนเลย เอาพักก่อนเลยผมเอาพักก่อนเลย
อะไรนะครับคุณปิง
พี่เปลี่ยนตัวทองเลยเราไม่ไหวแล้วพี่
ทำ quest ไม่ได้เลยแบบนี้บอทเป็นล้านเลย
ผมโดนดึงกลับ
เป็นล้านเลย10 นาทีแล้วตี30ตัวเพิ่งได้16ตัว
หลบ
เฮ้ยตัวปลาหินปะ เจอเยอะมากเลย
จริง
สวย
โอ้โห
แมปที่เลเวล28อยู่เนี่ย
นี่แหละ
ดึงทำมินเรียบร้อยเลย เรียบร้อยโหโดนลัดอีกอะเอาดิเอาดิเอาดิเนี่ยถ้าลุมก็ตายเหมือนกันครับ ต่อให้จะเติมเยอะเติมแยะมีตัวทงตัวทองแต่ถ้าโดนลุมก็ตายเหมือนกันครับแต่ทีมคือน่าจะขาดความสำคัญของคือเราต้องรีบเอาตัวแรงเขาก่อนนะเพราะตัวแรงเขาตายยาก โอ้โห ทีมเหลืองชนะว่ะ